สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม PKXD ไม่ใช่ PKXD สิยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Roblox กันเองยูฮู และในวันนี้นะคะพี่เฟยนะคะก็มาอยู่กับ map ชื่อว่า Squid Game นี่ไงทุกคนดูสิ เดึง พี่เฟยนะคะมาอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Squid Game นั่นเองนะจะบอกว่า map นี้นะคะรู้สึกว่าจะน่าเล่นมากๆเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าพี่เฟียนะคะเล่นไม่เก่งพี่เฟียจะเป็น be a player เพราะว่าเราจะได้ทดสอบนะคะนี่ไงเฟียสวยไหม สวยใช่ไหมล่ะ เฮียทุกคน5 4 3 2 1เริ่มได้ You have to be selected to be guard for free. You want to take the job? ไม่ เมื่อกี้เขาจะบอกประมาณว่าเราอยากเป็น อะไรนะเราอยากเป็นเจ้าหน้าที่แบบคนเสื้อแดงหรือเปล่าพี่เป็นไม่นะคะไม่อยากเป็นนะ โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟแดงไฟเขียวฉันเป็นเจ้าภาพของเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่ โอ้คุณพรีม3561แล้วเนี่ยว้าว ก็ตามที่รอด6เกมนี้เรานั้นจะมีรางวัลให้ถ้าเกิดใครตายจะเพิ่มรางวัลเงินให้ <laughs> ขอให้พระเจ้าโชคดี อู้ ทุกคน ไป สวัสดีค่ะหัวหน้าสวัสดีค่ะหัวหน้าเอาหัวหน้าก็เล่นเหมือนกันหรอเนี่ยสวัสดีค่ะเข้าสู่เกมแรกไปเลยค่ะทุกคนไปกันไปกัน ไม่น่าเชื่อว่าคณะเจ้าภาพต้องมาเล่นเองเจ้าภาพบอกว่าเกมชิ้นสั้นนี่ทิ้งยากเหลือเกิน ไปไป ไปเลย เกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนได้เป็นเจ้าภาพโดยฟรีเลยอ่ะดีเหมือนกันนะเนี่ย เข้าไปเลยอู้ยังไงเนี่ยทำไมมันมืดกันหน้านี้ทุกคนไม่เฟซเดาว่าเกมต่อไปนะคะจะต้องเป็น Red Light Green Light แน่ๆเลย พี่เฟซเลขที่เท่าไหร่เนี่ยพี่เฟซเลข140มันจะรอดไหมในเฟซอยากได้456อย่างเลยเพราะว่าในหนัง456รอด ไปกันค่ะทุกคนถ้าพี่เฟซตายถือว่าคลิปนี้จบทันที <laughs> พี่จะไม่ตายหรอกพี่เฟซจะไม่ตายง่ายๆไม่ตายง่ายๆแน่นอนไป เริ่มหรือยังอ่ะ ว่าแต่ประตูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ๊ย เขา ไฟเขียวไฟแดงไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าติดไฟแดงจะโดนไล่ออกโอเคค่ะทุกคนก็คือ red light green light นี่แน่ถ้าเกิดเราโดนสีแดงเราจะตายนะคะทุกคน เริ่มยังเนี่ยโอ้โหกองหน้าก็มาเล่นด้วยสวัสดีค่ะท่าน สวัสดีสวัสดีพอดีข้าก็อยากเล่นบ้างข้าอยากรู้เกมข้าสนุกไหมโอเค โปโกวาโกชีพีสัมมิยาตืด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 พี่เฟย หยุดทำไม พี่เฟยกลัวตาย พี่เฟยเหรอพี่เฟยตายเหรอ ทุกคนเพื่อนๆคือไปเร็วกันมากเลย ไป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  มีใครตายไหมไม่มีค่ะ อู้มีคนค่ะทุกคน3 2 1ปัง ปื้อ ไฟเขียวไปไปไปโอ้โหเพื่อน เดี๋ยวทำบุญกระสุนไปให้ รอดแล้ว หุยโอ้โห โอ้ดูหน้าตาเด็กสิโกโกวาโกโอ้ยน่ากลัวว่ะโกโกวาโกชีบีตัมมียาตือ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  อ้าวท่านสร้างเกมเองท่านเป็นคนสุดท้ายเลยอุ้ยหัว ไปโกโกวาโก ชีบีตัมมีนาตืดตืดตืดเราเข้ามาสู่เกมที่2ไปเรียบร้อยแล้วนะ พี่เฟยขอเอานี้ เอ้ย เราใช้อะไรเรื่องเนี่ยจำจีมาเขือปะเปกไก่ทอนอเว้นใบเรืออกเองอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าแว่นจ้องจ้องมองมองนะคุณของเรา เอานี้ค่ะ โอ้ทุกคนที่เฟยจะรอดหรือไม่อันนี้คือเกมแกะขนม น้ำตาลเรียบรูปร่างของคุณ <laughs> อยากรู้จังเลยว่าเอาท่านไม่มาเลือกเลยค่ะท่าน ไม่มาเลือกแล้วนะคะล่าสุด พี่พิมไม่อยากได้ร่มอ่ะถ้านี้เป็นร่มจะสวยมากๆเลยนะมาดูรูปแรกกันเลยโอ้โห ไม่เอา please not be ร่มไม่เอา please not be ร่ม อู้ทุกคนนั่นเป็นร่ม โอ้โห ปึ๊ก โอ้โหง่ายสุดเลยอันนี้ทุกคน ทำไมเฟยต้องไล่ลมตัวเนี่ย มันยากมาก ดาวยังดีกว่าตั้งเยอะเลยทุกคนพี่เฟยใช้โทรศัพท์เขียนอีกโอ้โห มองไม่เห็นพี่เฟยมองไม่เห็นเลย ตายแล้วค่ะวิ วัดดีวัดดีจ้าติดตามคุกกี้ของคุณอย่าระวังระวังอย่าให้อ้าวให้เฟยได้เนี่ย พี่เฟยได้ลงไม่ใช่หรอ อุ๊ย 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 ทำได้แล้วค่ะ โอ้โหไปแกล้งเพื่อนไปแกล้งเพื่อนกันนี่ <laughs> โอ้โหโอ้โห เฮ้ยทุกคนนี่มันเกมอะไรคะเนี่ยหรือว่าจะเป็นเกมกระจกถ้าเฟยได้เลือกเกมกระจกพี่เฟยจะเลือกเสื้อผ้าอันสุดท้ายเลยไม่งั้นเราตายแน่ๆ ยังไงอะงง ให้เราไปไหน ต้องไปไหนไปประตูนั้นหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนประตู มืดอะ <gasps> ทุกคนนี่มันเกมดึงเชือกพี่เพชรอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหพี่เพชรอยู่ทีม 4นะคะ อ๋อไม่ใช่ทีม2หรอโอ้โห อยู่นี่ทุกคนเห็นพี่เพชรไหม พี่กระโดดอยู่ยงเยงยงเยงอุ้ยกองหน้าอยู่ๆก็เป็นเบคอน หวัดดีจ้าหวัดดี โอเคค่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนพี่เพชรเป็นเด็กผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงจะไปสู้กับเขาอะ <sighs> คิดหนักเลย มีคนบอกเย่จะแพ้ไม่ได้เย่เนี่ยฮะ เราต้องเอาชนะให้ได้นะคะทุกคน ใครจะเป็นทีมแรก โอ้ไม่ใช่พี่เพชรค่ะทีม1กับทีม4โอเคจังหวะนี้นะครับทุกคนเป็นทีม1กับทีม4เองนะครับตอนนี้เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วอู้ตอนนี้นะครับทีม1นะครับอู้จะโดนดึงอึก อึกอึก ใครอู้ทีม1อุ้ยทีม2ทีม4ก็โดนดึงอ๋อตอนนี้นะครับไม่แพ้พ่ายกันเลยอึกอู้ ทีม1นะคะก็คือจะไปแล้วนะครับอุ้ยทีม4นะครับก็โดนดึงเหมือนกันอึบ อึบอึบอุ้ยโดนดึงคนละอึกนะครับอึบอึบ ฮึบใครจะเป็นผู้อยู่รอดผู้สุดท้ายเพียงผู้เดียววะ ทีมโฟชนะ โอ้โห ทุกคน ต่อมาต้องเป็นทีมพี่เฟียแน่ๆเลยพี่เฟียจะแพ้ไม่ได้นะ แต่พี่เฟียอยู่ไหนคะเนี่ยอ๋อนี่ไงพี่เฟียอยู่หลังสุดเลย <laughs> ทุกคนว่าแต่มันทำยังไงอะอึ๊บ อึ๊บ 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 มันต้องกดรัวๆหรือเปล่าหรือว่ายังไง อะไรอ่ะ ให้พี่เฟยสงสัยมันเล่นยังไง What คืออะไรอ่ะคลิกแท็บเพื่อดึงเลยเหรอ อันนี้เฟยกดรัวๆแล้วนะพี่เฟยไม่รู้แล้วนะพี่เฟยไม่รู้มันเล่นยังไงอ่ะโอ้ทุกคนตอนนี้สูสีกันมากอะทุกคนพี่เฟยจะต้องตายไหมเนี่ยอุ้ยฮู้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 แล้วทุกคนกดรัวๆค่ะฮึบ เรียบร้อย พี่เฟยเป็นเด็กผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงจะไปสู้กับเขาอ่ะ อ้าว ทำไมพี่เฟยตายอ่ะ พี่เฟยยังงงอยู่เลยว่ามันเล่นยังไงเนี่ย ทุกคนพี่เฟียตายแล้ว เศร้าใจอ่ะทำไมไม่รอด โอ้โห เริ่มใหม่หมดเลยยอดเยี่ยม โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่าแต่อะไรมันเล็งหัวพี่เฟซอยู่คะเนี่ยโอ้ยทุกคนพี่เฟซตายเฉยเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะตายไวขนาดนี้นะคะ แค่เกมที่ 3 พี่เฟซก็ตายแล้วนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากให้มี EP 2 หรือแนะนำ map อะไรนะคะ ที่อยากให้พี่เฟซนะคะ เล่นใน Roblox เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บว้า